กูผิดว่างั้นเถอะที่กูอยากจะให้โลกรู้จักกุนขแมร์กูผิดว่างั้นเถอะประเทศกูผิดว่างั้นฮะ ฮะ ทั้งที่มึงอ่ะอยากให้ทั่วโลกรู้จักมวยไทยของมึงเนี่ย มึงไม่ผิดเหรอแล้วประเทศกูอยากให้คนอื่นรู้จักกุนขแมร์ในของประเทศกูบ้างกูผิดว่างั้นเถอะประเทศกูผิดว่างั้นเถอะเมนแบบนี้เดี๋ยวจะหาว่าคุยอีกแล้วจะเดือดร้อนทำไมอะเวลาเขาเอากุนขแมร์ลงไปในซีเกมอะ เดือดร้อนทำไมบอกมาสิ <laughs> ทั้งที่ปีนี้บ้านเขาเป็นเจ้าภาพเท่าที่รู้มานะประเทศไหนที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยการแข่งขันปีนั้นเจ้าภาพมีสิทธิ์ที่จะเอากีฬาหนึ่งอย่างของประเทศไปลงการแข่งขันในปีนั้นด้วย ปีนี้ประเทศเขาปีหน้าประเทศเธอหรือประเทศอื่นก็มีสิทธิ์เหมือนกันเธอก็เอากีฬาชาติของเธอลงไปสิและอีกอย่างหนึ่งปีนี้ กัมพูชาเป็นเจ้าภาพเธออยากจะมาก็มาไม่อยากจะมาก็ไม่ต้องมา เข้าใจเปล่า มีหลายประเทศที่เขาจะมาแข่งขันกันน่ะไม่มีประเทศเธอประเทศเดียวก็ไม่ตายหรอก แค่นี้แหละ
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่าน พบกับผมนนท์ นาวินอีกเช่นเคยเป็นยังไงบ้างพี่น้องคลิปที่ท่านได้ชมเมื่อสักครู่ที่ผมนำมาเปิดให้พี่น้องได้ชมกันเป็นคลิปที่เขมรถอยใช้ กริยาท่าทางพฤติกรรมและคำพูดที่ไม่เหมาะสมมันเหมือนการดูถูกเหยียดหยามดูหมิ่นคนไทยดูหมิ่นประเทศไทยยังไงก็ไม่รู้พี่น้องดูแล้วรู้สึกไม่สบายใจดูแล้ว รู้สึกหัวร้อนขึ้นมาทันทีทันใดเหมือนกัน นะครับเขมรคนนี้น่าจะพักพิงอยู่ในประเทศของเขมรหรือว่าประเทศกัมพูชาแต่ ภาษาที่เขาใช้เป็นภาษาไทยชัดถ้อยชัดคำชัดเจน แต่ เนื้อหาในคำพูดดูถูกดูหมิ่นประเทศไทยพอสมควรซึ่งเนื้อหาที่เขาพูดในเรื่องว่ามวยเขมรมวยกุนขแมร์และมวยไทย เขาบอกว่าถ้าไทยไม่เข้าไปร่วมก็อย่าเข้าไปร่วมมันมีประชาชนคนอีกหลายประเทศอยากจะร่วมในกีฬาซีเกมครั้งนี้บอกว่าอย่างนั้นแต่ถ้อยคำน้ำเสียงปนหัวเราะเนี่ยพี่น้อง ได้ยินได้ฟังแล้วผมถามพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้องFC ของนนท์นาวิน Channel พี่น้องรู้สึกยังไง ผมเห็นแล้วนะครับรู้สึกหมั่นไส้นะครับถ้า อยู่ในประเทศไทยหรือว่าผมไปเห็นวิธีการวิธีพูดแบบนี้นะครับโดนพี่น้องก็บอกตรงๆนะครับถึงแม้ว่าผมจะอายุเยอะแล้วนะครับลักษณะกิริยาท่าทางดูหมิ่นเหยียดหยามประชาชนคนไทยและประเทศไทยเนี่ยนะครับแบบนี้ใช้ไม่ได้ เขาลืมนึกไปว่า สมัยที่ ปู่ย่าตายายของเขาเข้ามาพักพิง หอบลูกจูงหลานหนีเข้ามายังประเทศไทยเนี่ยเขามีความเป็นอยู่แบบไหนเป็นอยู่อย่างไรเราดูแลพวกเขาเป็นอย่างดี แต่พอพวกเขาลืมตาอ้าปากได้ หันกลับมาแว้งกัดคนไทยกัดประเทศไทยนะครับพี่น้องสังเกตให้ดีและมีหลายคนเหมือนกันที่พยายามยุยงปลุกปั่นประชาชนคนในกัมพูชาให้เกิดข้อขัดแย้งกับประชาชนคนไทยและประเทศไทย เริ่มตั้งแต่ นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาคือท่านฮุนเซน นะครับคือใช้วิธีการพูดลูกล่อลูกชน ดูหมิ่นดูแคลนจริงๆแล้วมันเทียบกันไม่ได้ ระหว่าง ประเทศกัมพูชากับประเทศไทยเนี่ยมันสู้ประเทศไทยไม่ได้จะทำแบบไหนทำอย่างไรไม่ว่าจะการเมืองการค้าเศรษฐกิจความมั่นคงต่างๆเนี่ยมันสู้ประเทศไทยไม่ได้หรอกพี่น้อง แต่ยุคนี้มันเป็นยุคสงครามสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์นะครับเราก็จะมาพูดมาคุยกันทางสื่อออนไลน์ทางสื่อโซเชียลแต่ เวลาเขาปล่อยข้อมูลออกมาแต่ละครั้งเนี่ยนะครับคนไทยเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหรู้สึกมันอดรนทนไม่ได้จริงๆพี่น้องถ้าอยู่ใกล้ๆนะผมบอกตรงน่าจะโดนเหมือนกันถึงแม้ว่าอายุของผมนั้นจะเยอะพอสมควรแต่ลักษณะที่หัวเราะเยาะเย้ยถากถางประชาชนคนไทยดูหมิ่นคนไทยดูหมิ่นประเทศไทยเนี่ย ผมทนไม่ได้จริงๆวันนี้ผมก็เลยนำคลิปของเขา มาให้พี่น้องได้ชมร่วมกันจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ผู้บริหารระดับสูงของทั้งสองประเทศเนี่ยเขาจะพูดคุยเขาจะ เจรจากันไม่ใช่เรื่องที่เด็กๆมาพูดมาคุยผ่านสื่อโซเชียลแล้วก็มาพูดว่าอย่างคนไทยเนี่ยไม่อยากส่งมวยไทยเข้าไปแข่งขันในกีฬาซีเกมของเขาก็อย่าส่ง แม้ว่าไทยไม่ส่งประเทศอื่นๆเขาก็ส่งอยู่ดีไม่มีประเทศไทยเขาก็ไม่ตาย ถ้อยคำพวกนี้ไม่ควรพูดพี่น้องแล้วกิริยาเสียงหัวเราะเอ๊ะเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วพี่น้อง ขาสั่นพอสมควร นะครับก็เลยนำมาให้ พี่น้องได้ดูแล้วก็มีคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปที่เขาดูถูกเหยียดหยามคนไทยบอกว่าคนไทยฟังภาษาเขมรไม่ออกฟังภาษาเขมรไม่ออกเขาก็เลยพูดเป็นภาษาไทยให้ฟังจะได้รับรู้ว่าเขาคิดแบบไหนคิดยังไงคนเขมรคิดแบบไหนคิดยังไงกับคนไทยว่าอย่างนั้น อย่าลืมพี่น้องไอ้เจ้าเขมรที่ดูหมิ่นเหยียดหยามคนไทยเนี่ยไอ้คนแรก ก็ออกมากล่าวขอโทษคนไทยและถูกขับออกจากประเทศไทยไปแล้วไอ้คนที่บอกว่าประชาชนคนไทยเอาสมองส่วนไหนมาคิด ไอ้คนนี้นะครับก็ต้องออกมาขอโทษประชาชนคนไทยและประเทศไทย แต่อีนางคนนี้ นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับมาพูดเยาะเย้ยถากถางผมว่าทำไม่ถูกทาง ประเทศเขมรประเทศเขมรนะครับนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเนี่ยนะครับ ต้องปรามคนของท่านนะครับอย่ายุแยงตะแคงรั่วอย่าทำให้เกิดข้อขัดแย้งมากไปกว่านี้หากประชาชนคนไทยทหารไทยทนไม่ได้ มันจะมีปัญหา